ครับวันนี้เราจะมา test เครื่อง Jump Start PowerPlus นะครับ รุ่น PS30 นะฮะ กับรถนิสสันนาวาร่ากระบะดีเซลเครื่อง 2005 นะครับ ตัวนี้นะครับ ความจุ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ ก่อนจะทำการสตาร์ททุกครั้งนะครับ ก็ต้องเช็ค ไฟในตัวเครื่อง Jump Start ก่อนว่า มีไฟกำลังไฟพอหรือเปล่าในการจัมป์นะครับ โดยการเปิดสวิตช์ power ที่ on นะฮะ แล้วก็กดตัวปุ่มตัวนี้ สังเกตง่ายๆนะครับ จะมีไฟสถานะ 4 ดวง ติดครบนะครับ อย่างนี้ถือว่าไฟเต็มสามารถจัมป์สตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับผม โอเค ก็อันนี้เป็นสาย พ่วงสตาร์ทที่ต่อมานะครับที่มากับ ชุดของมันนะครับ เราต่อเข้าช่องตัวนี้ สังเกตว่าช่องตัวนี้จะมี รูกลมกับรูเหลี่ยมนะครับ ทำมาเพราะนั้นไม่มี ความผิดพลาดแน่นอนในการเสียบนะครับผม เสียบเข้าไป เสียบให้แน่นนะครับ แล้วก็การทำการจัมป์สตาร์ทง่ายมากนะครับผมก็ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ไฟอันนี้คือเรา test จากการถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ จำลองสถานการณ์ว่าไฟแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงนะครับสำหรับรถเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 cc นะครับนิสสันนาวาร่านะครับผม ก็ สีแดงนะครับหัวคีบสีแดงคีบกับขั้วบวกนะครับผม ก็คีบให้แน่นนะครับ ทำการคีบให้แน่นอย่าให้หลวมเพราะนั้นไม่งั้นจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะฮะ ให้มั่นใจว่า หัวสีแดงคีบกับขั้วบวกนะครับ แล้วก็สีดำคีบกับขั้วลบนะครับผม นะฮะ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้เช็คสถานะไฟ ว่าโอเคสถานะไฟพอนะครับ ทีนี้เราก็จะมานะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟมาแล้วนะครับผม ก็ทำการสตาร์ทสำหรับเครื่องยนต์กระบะดีเซลที่เผาหัวนะครับ ที่ต้องการเผาหัวก่อนสตาร์ทก็ ต้องทำการเผาหัว 3 ครั้งก่อน นะครับ อันนี้ลองสตาร์ทดูนะครับผม ติดนะครับผมง่ายๆครับกับเครื่อง Jump Start Power Plus รุ่น PS30 ทดสอบกับรถยนต์กระบะดีเซลนิสสันนาวาร่านะครับผม ขอบคุณมากครับ